สวนลุมเขาจะจัดงานกาชาดนะ สิบเอ็ดถึงยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เจ็ดโมงสี่สิบสี่ นะครับ ของวันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะ ตอนเช้าในสวนลุมนะครับ คนสูงอายุเขาจะออกกำลังกายกันนะฮะ คนวัยเกษียณนะครับ นี่นะครับ เพื่อร่างกายที่แข็งแรงนะ เราเดินจากนี่นะครับ จากสีลมตรงไปเลยนะครับ เขาเรียกว่าประตูหนึ่งถนนวิทยุนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็เลี้ยวซ้ายไปนิดเดียวนะครับ ก็จะเจอสะพานเขียว แต่ปัจจุบันนี้ไม่รู้ว่าจะเรียกสะพานเขียว เพราะว่าเขาทำสวยกว่าเดิมนะครับ กลายเป็นสะพานหลากสีแล้วนะครับ เจอโรงเรียนสวนลุมพินีนะครับแสดงว่าเจอทางออกประตูหนึ่งแล้วนะครับ ตรงนี้คือถนนวิทยุนะครับ เราต้องเลี้ยวซ้ายนะครับ ประตูหนึ่งแล้วเลี้ยวซ้าย ต่อไปนะครับ เมื่อสมบูรณ์แบบแล้วนะ เราอาจจะไม่ต้องออกมาข้างนอกแบบนี้นะครับ เราเข้ามาจากลุมพินีได้เลยนะครับ เพราะว่าสะพานน่ะเขาอยู่ในสวนลุมเลยนะครับ แต่นี้เราต้องออกมาข้างนอกก่อนนะ ระหว่างที่เขากำลังก่อสร้างซ่อมแซมอยู่นะครับ นี่นะครับ เราก็มาถึงแล้วนะครับ สะพานเขียวเห็นไหมครับ รอบด้านเขากำลังก่อสร้างอยู่ เราขึ้นตรงนี้ได้เลยนะครับ ตรงนี้คือตัวลิฟต์นะครับ ไว้สำหรับคนพิการนะฮะ เห็นไหมครับ มีคนวิ่งไปแล้ว ต่อไปเราก็สามารถที่เข้ามาทางสวนลุมพินีได้เลยนะครับ เพราะไม่ต้องออกมาข้างนอกรั้วแล้วนะ แต่ตอนนี้เขายังสร้างไม่เสร็จ น่าจะปีหกเก้านะ อันนี้นะครับ ตัวลิฟต์นะ ผมมาวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนะฮะ เขายังปิดอยู่นะครับ ผมก็ถ่ายไปคลิปหนึ่ง อันนี้วันที่ สาม ธันวาคม เขาเริ่มเปิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วนะ ตรงนี้เขาก็ยังไม่เปิดนะ เขากำลัง คือบางส่วนนะครับ เขาเปิดแล้ว แต่บางส่วนก็ยังไม่เปิดนะครับ อันนี้เราลงมานะครับ ได้ข่าวว่าเมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะ อ้าว ผู้ว่ามาเปิดนะครับ
นี่นะครับยังไม่ได้เสร็จดีนะครับ แต่เขาอาจจะเปิดให้เราใช้ได้บางส่วนนะครับ เห็นไหมครับ ตรงขอบก็ยังไม่มีนะฮะที่กั้นเลยนะครับ แต่เราไม่ได้ไปถึงตรงขอบนะฮะเราเดินอยู่แถบนี้นะฮะเราวิ่งและก็ใช้จักรยานได้ด้วยนะครับ
แต่ก็วิ่งได้แล้วนะครับ ก็มีนักวิ่งแล้วนะฮะ ระยะทางจากที่เราขึ้นตะกี้นะครับ ไปถึงถนนรัชดาเลยนะครับ ไปถึงหน้าสวนเบญจกิติเลยนะ เขาบอกว่า หนึ่งจุดหก กิโลเมตรนะครับ เห็นไหมครับ รั้วขาดเห็นไหมฮะ เขายังซ่อมแซมรั้วไม่เสร็จนะ นู่นนะครับ ย้อนหลังไปที่สวนลุมพินีนะ เห็นไหมครับ อันนี้เป็นสะพานแดงแล้วนะครับ ไม่ใช่สะพานเขียวแล้วนะ
อยู่แถวนี้หรือว่ามาใช้ได้บ่อยนะครับ อย่าลืมนะครับ ใช้ให้คุ้มค่านะฮะ ผมว่าดีจังเลยนะครับ คนอยู่แถวนี้นะฮะสุขภาพร่างกายแข็งแรงแน่นอนนะครับ มีสิ่งอำนวยความสะดวกให้เราสามารถที่จะวิ่งขี่จักรยานได้นะครับ ในกรุงเทพ
ตอนนี้ก็เจ็ดโมงห้าเก้านะครับ คนเขาวิ่งกันไปหมดแล้วนะ ทางก็เลยสะดวกผมว่านะ แต่แถบนี้นะครับฝรั่งเยอะจริงๆ ฝรั่งนักท่องเที่ยวนะเขาก็มาเดินเล่นกัน เส้นนี้ใครมีจักรยานก็เอามาขี่ได้นะเห็นไหมครับไกลๆตรงนู้นนะครับเขาก็เป็น slope อยู่นะ นู่นนะครับโอ้โหถ้าเกิดว่าเป็นรถเข็นเนี่ยคงขึ้นลำบากนะ นั่นน่ะ เป็น slope อยู่นะครับ
คลิปก่อนนะครับ ตอนที่เขาไม่เปิดนะ เราต้องเดินข้างล่างที่ชุมชนนี้นะครับ นี่นะฮะเราไม่สามารถที่ขึ้นมาข้างบนนี้ได้นะ วันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองห้าหกแปด นะครับ ตรงนี้พื้นออกสีเหลืองอ่อนๆนะครับ
ตรงนู้นนะครับก็ทาง slope ขึ้นไปนะ เพื่อที่จะไปข้ามทางด่วนเฉลิมนครพอข้ามทางด่วนเฉลิมนครไปนะครับ ฝั่งนู้นก็เป็นสวนเบญจกิติแล้ว นี่นะครับ ใกล้ขึ้นสะพานก็จะเป็นสีม่วงนะครับ เลยสีม่วงก็จะเป็นสีเขียวนะครับ นี่นะขึ้นสะพานแล้วนะครับ
ตรงนี้นะครับก็เป็นทางด่วนพิเศษเฉลิมมหานครนะฮะซึ่งอยู่ติดท้ายของสวนป่าเบญจกิตินะครับ
ทีนี้พอเรามาตรงนี้นะครับ เราไปได้สามที่นะฮะเราจะลงข้างล่างตรงนี้นะครับ หรือว่าเราจะไปขึ้นสกายวอล์กก็คือตรงนี้นะครับ เห็นไหมฮะ นี่นะครับ ทางเลี้ยวสกายวอล์กนี่ แต่เส้นทางที่ผมปรารถนานะก็คือเส้นนี้นะครับ เห็นไหมฮะ เขายังไม่เปิดนะครับ ก็คือเส้นนี้ก็คืออยู่ท้ายเบญจกิตินะครับ ไปส่วนหน้าก็ประมาณเก้าร้อยเมตรนะฮะ นี่นะครับ เรามาสกายวอล์กนะครับ
ตรงนี้ความสูงเหมือนตึกสามชั้นนะครับ
ถ้าตามข่าวไม่รู้ว่าเขาเปิดตอนไหนนะ แต่น่าจะเป็นเดือนพฤษภาหกเก้าหรือเปล่า นี่นะครับ เส้นนี้นะฮะ แต่นี่ก็คือเราไปสกายวอล์กก็ได้นะครับ เรามาจากสวนลุมมาถึงนี่นะครับ ก็ประมาณเจ็ดร้อยเมตรนะฮะ
และจากท้ายสวนไปถึงหน้าสวนของสวนป่าเบญจกิตินะฮะก็ประมาณ เก้าร้อย เมตรนะ แต่ตอนนี้สะพานเขียวเขายังไม่เปิดนะครับ ช่วงนี้นะฮะรวมระยะทางนะครับจากสวนลุมไปถึงหน้าสวนเบญจกิตินะครับ หนึ่งจุดหก กิโลเมตรนะครับ
นี่นะครับ ถ้าเราไปทางตรงอ่ะ เราต้องไปทางนี้นะฮะ แล้วก็จะออกทางประตูด้านซ้ายถนนรัชดาของสวนป่าเบญจกิติเลยนะครับ
คือทางสกายวอล์กของสวนเบญจกิตินะฮะเราสามารถที่ขึ้นได้หลายทางด้วยกันนะฮะคือมีทางเยอะแยะเลยนะครับที่จะขึ้นบนนี้นะครับสกายวอล์กนะแต่คลิปนี้นะครับผมจะลงจากสกายวอล์กตั้งแต่ปลายสวนเลยนะครับตั้งแต่ท้ายสวนเบญจกิติเลยนะครับเพราะว่าเราจะไปให้ดู สะพานเขียวนะครับที่เลียบอยู่กับสวนเบญจกิตินี้นะครับว่าเขาดำเนินการไปถึงไหนแล้วนะครับแต่จริงๆเขายังไม่ได้เปิดนะครับ
เขาเรียกนกอะไร นกเอี้ยงด่างหรือเปล่าตัวแบบนี้นะทำไมเขาเชื่องจังเดี๋ยวผมจะแพนกล้องให้ดูนะครับอันนี้ก็คือด้านหลังสวนป่าเบญจกิตินะฮะ เราจะเดินไปด้านหน้านะครับเพื่อที่จะไปถนนรัชดานะ ผมจะมาดูว่าเส้นทางนู้นนะครับเห็นไหมฮะที่อยู่หลังที่รถวิ่งนะฮะ ว่าเขาเปิดแล้วยังอันนั้นก็คือสะพานเขียวนั่นเองนะครับที่ต่อจากลุมพินีมาที่สวนเบญจกิตินะฮะแต่เขายังไม่เปิดนะครับ
อันนี้เราจะออกจากรั้วด้านข้างของสวนเบญจกิตินะครับเพื่อไปดูสะพานเขียวนั่นเองนะครับ
นี่นะครับสะพานเขียวที่อยู่ในช่วงของสวนเบญจกิติแล้วนะ
ตรงนี้คือสะพานเขียวที่อยู่ข้างๆสวนเบญจกิตินะครับยังไม่เปิด
นะครับความปรารถนาของผมก็คือจะมาตรงนี้นะฮะ นี่นะครับก็คืออยู่เลียบสวนเบญจกิตินั่นเองฮะก็ประมาณเก้าร้อยเมตรนะอันนี้คือปรารถนาของผมนะครับแต่เขายังไม่เปิดนะครับ
ที่เปิดก็เฉพาะช่วงลุมมาท้ายสวนเบญจกิตินะครับ ตรงส่วนนี้นะครับถ้าสมมุติว่าเราหันหน้าออกด้านหน้าของสวนเบญจกิตินะครับส่วนนี้ก็คืออยู่ส่วนด้านข้างทางด้านซ้ายมือนะครับ ถ้าเป็นด้านขวามือของสวนเบญจกิตินะครับก็คือศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นั่นเองนะครับ วันนี้วันที่สามตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะที่ผมได้มาก็คือผมอยากจะรู้ว่าตรงช่วงนี้นะครับสะพานเขียวระหว่างสวนเบญจกิติเขาจะเปิดหรือยังนะฮะบางคนก็บอกเปิดแล้วบางคนบอกไม่เปิดนะมาดูวันนี้ก็คือยังไม่เปิดนะครับ นี่นะครับสะพานเขียวซึ่งอยู่ในช่วงของสวนป่าเบญจกิตินะครับระยะทางประมาณเก้าร้อยเมตรด้วยกันนะครับซึ่งตรงนี้ไม่ใช่สกายวอล์กของสวนเบญจกิตินะครับตรงนี้เป็นสะพานเขียวนะครับ ถ้าเป็นสกายวอล์กนะครับเขาจะอยู่ภายในสวนป่าเบญจกิติเลยนะครับแต่อันนี้สะพานเขียวเขาจะอยู่ทางข้างนะครับทางข้างของสวนป่าเบญจกิตินะฮะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะฮะบางส่วนก็จะอยู่นอกรั้วด้วยนะครับ คือจริงๆเราไม่ต้องวิ่งที่สะพานเขียวก็ได้นะในสวนเบญจกิตินะมีที่วิ่งที่น่าวิ่งมากเลยนะครับทั้งบนสกายวอล์กและข้างล่างนะครับร่มรื่นร่มเย็นนะครับไม่ต้องสะพานเขียวก็ได้นะครับ คลิปนี้ก็เป็นการพาชมนะครับสะพานเขียวตั้งแต่ช่วงลุมพินีเลยนะครับสวนลุมพินีจนมาถึงตรงนี้นะครับสวนป่าเบญจกิตินะฮะซึ่งเขายังไม่เปิดนะครับ เห็นไหมครับ ผมปรารถนาเหลือเกินนะผมไม่เคยมาวิ่งในนี้เลยนะครับผมก็ยังอยากจะมาวิ่งนะถึงแม้ว่าจะเป็นทางที่ว่าไม่ได้กว้างเท่าไหร่นะครับ เห็นไหมครับ ประตูรั้วเห็นไหมครับ ยังปิดอยู่นะฮะ ซึ่งผมคิดว่านะเขาทำอะไรก็เสร็จเรียบร้อยแต่เหลือแต่การตกแต่งนะฮะ ก็เลยยังไม่ได้เปิดนะ แต่เหมือนกับมีข่าวว่าต้นปีหรือว่าประมาณไม่ถึงกลางปีของ หกเก้า นะครับเขาก็จะเปิดสะพานนี้นะฮะนี่นะครับสะพานนี้นะฮะปรารถนาไม่ได้กว้างนะครับ แต่ว่าเราเป็นคนชอบวิ่งชอบเดินออกกำลังกายอยู่แล้วฮะเราก็อยากจะมาที่สะพานนี้นะครับ
นี่นะครับก่อนที่จะถึงประตูหน้าเบญจกิตินะฮะจะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาความคืบหน้ามาบอกนะครับ ว่าเขาเปิดตอนไหนนะครับ
สะพานเขียวอ่ะเขาปิดซ่อมแซมมาตั้งนานใช่ไหมครับ ตั้งแต่เดือนกุมภาหกแปดนะฮะ แล้วก็มาเปิดอีกทีก็เดือนพฤศจิกาใช่ไหมวันที่ สามสิบ ที่ว่าผู้ว่ามาเปิดนะฮะสามสิบ พฤศจิกาหกแปดนะซ่อมตั้งหลายเดือนนะฮะ แต่ตอนนี้ก็ยังไม่สมบูรณ์เต็มที่นะครับ โดยเฉพาะช่วงสวนป่าเบญจกิติก็ยังไม่ได้เปิดนะฮะ เราก็รอความหวังต่อไปนะครับ รอปี หกเก้า ปีหน้าฟ้าใหม่ขอให้ได้มาวิ่งที่สวนนี้นะครับ ยาวๆเลยนะฮะ หนึ่งจุดหก กิโลเมตรนะครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ